ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้กับช่อง BMA Gaming กันอีกเช่นเคยนะฮะรอบนี้ผมก็มาเลือกเพื่อนนะตอนนี้อยู่ในบ้าน IV อยู่ในบ้าน V เนื่องจากตะรอบที่แล้วจะผมน่าจะไม่ได้บอกเราบวกไป2ดาวนะฮะ ก็คือตายให้แล้วเราบวกไป2ดาวเลยก็เลย ไปเล่นกันต่อนะครับเพื่อนบอกให้เปิดมาเดี๋ยวค่อยเปิด กันเลยกันเลย กันเลยกันเลย ก็คือผมเรียกเพื่อนนะเพื่อนบอกให้เปิดใหม่แล้วค่อยเปิดเอานะฮะ คือผมก็จะเปิดทำเป็นเล่นแบบปกติเลย ได้แค่ลำโพงลายอ่ะ ถ้าแบบโชว์เป็นลายผมก็จะกดเปิดปิดไมค์ในคอมเอาแล้วกันนะทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมหรอก เพราะเพื่อนผมไม่ได้ถามนะอันนี้คืออยากทำคลิปเฉยๆ กดเล่นก็ได้ ก็กดเลยก็ได้ กดไปเถอะ <laughs> ก็คือ เราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆรอบนี้ก็เป็น EP ที่7แล้วนะฮะคือเราเดินทางมาจะ10 EP แล้วนะ ทำเป็นเล่นไป คือแบบโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานหมูเลยใช่ปะ เพราะ EP ที่แล้วผมน่าจะยังไม่ได้ลงนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้ยช่างมัน เอาฟังเพลงด้วย <laughs> แล้วก็ ช่างมันไปแล้วก็กดเล่นกันเลยซึ่งเราก็จะเล่นเป็นซับเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เราก็จะดูเหมือนเดิมถ้าเราไม่ผมไม่มีตัวอะไรกดผมก็กดฮาชิเหมือนเดิม ง่ายๆหวานเจี๊ยบ เราตัดเข้าไปตอนเริ่มตัวกันเลยดีกว่าไปกัน
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อ้าวแล้วผมได้เป็นเลนดาร์คสเลเยอร์ว่ะใครมันไอ้กูเพื่อนผมมาเล่นซับแทนผมขอบคุณมากเพื่อนแต่ทีหลังไม่ต้อง ไอ้ซับปล่อย ผมลองเปลี่ยนกับเพื่อนผมไปนะ เพราะผมอยากเล่นนะ ขอได้ปะขอได้ปะ ครับถ้าไม่ได้โอเคได้ด้วยว่ะข้ามใช้บิโลไป บิโลนี่เป็นตัวต้นเกมที่โกงมากเลยว่ะ เป็นตัวต้นเกมตัวนึงเลยที่โกงแบบ โกงแบบ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อะไร
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมไม่รู้จะเลือกตัวอะไรวะ โตโร่ไปเลยแล้วกัน ตอนแรกผมกะจะเล่นมาลอดนะแต่ผมอยากลองเล่นโตโร่มากกว่า
หากไปยุ่งกับวัวกระทิง แล้วเจ้าจะได้รับเขาที่แหลมคม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ใช้เซตระดับโลกเหมือนเดิม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โหอาดูอิน ตัวแท็ก2ตัวเลยนะเว้ย ใครมันจะตีเข้า <laughs> บาดเจี๊ยบบาดเจี๊ยบโอ้โหเอายอมเลยเอา เอายอมมาแทง2
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่เอายอนมา ก็คือให้เพื่อนผมเอายอนมาเลยนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เทพ เดี๋ยวให้แครี่ไปดาร์กแล้วเอาไฟมา
เหลืออีก10 วินาที
เดี๋ยวให้แครี่ไปดาร์กเอาอาร์อีไปเลยโซโล่นี่คือแผนที่โหดที่สุดที่ผมพอจะคิดได้นะ แบบเป็นแผนที่โหดมาก ก็เข้ากันมาแล้วนะฮะเราก็มาอยู่กับโตโร่ซับโตโร่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้ โตโร่ไปกันเลย นี่ไปกันเลยเข้ามาปุ๊บ อย่างแรกที่เราทำคืออะไรฮะ
อย่ามาแหยมกับกระทิง
โอ้ยแก๊ปมันมาเดินขนาดนี้ ควิดไปสักทีดิ ในชีวิตจริงก็มีเขาแล้วในเกมจะมีเขาไม่ได้มันไม่เป็นไรหรอก โอ้ยโอ้ยมันรวมร่างมันรวมร่างเอามาให้เพื่อนเอามาให้เพื่อน มันด่าผมแน่เลย มันจะด่าผมไหมเนี่ยแบบด่าซับไม่ช่วย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
โอ้ยกูเวลาแรงมากเลย ไม่เป็นไรยังไงตอน late game เราก็ถึงที่สุดละ โห ผมต้องมาช่วยจริงๆนะ ไม่งั้นไม่น่าไหว เอา carry เราโดนไปแดงแล้วนะ carry ก็คนดีคนเดิมเพื่อนผมนะฮะ
อย่ามาแหยมกับกระทิง
มันเก็บไม่ไหน แปะแปะแปะ ไปสองรอบ คือโตโร่ผมบอกแล้วว่าแผนนี้โคตรโหด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โตโร่นี่เป็นตัวที่โหด ตันอย่างสูงนะฮะโตโร่แผ่นนี้ จะไปไหน แปะ เอา carry เทพไม่รวมกลุ่ม ตอนนี้ก็กลายเป็นเทพไม่รวมกลุ่มจริงๆเพราะว่าเป็นศพเดียวอยู่ตรงนั้น ไปเลยเกือบตายนะ กลับบ้านเถอะ carry ไม่คิดจะกลับบ้านเหรอ
ไม่ได้หรอกนะ
เอาแบบเทพไม่รวมกลุ่ม ดิจิตอล
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เทพไม่รวมกลุ่มตายอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้ ทำการแข่งไม่พอ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ใครไม่เลือกก็ได้ ใจเลยนะฮะ โอ้มันทำอะไรของมันวะน่ะ แพ้เสียงในหัวเพื่อนกูแพ้เสียงในหัว
Has been defeated.
แล้วไข่แพ้เสียงในหัว
An ally has been defeated.
ม้วนเขาของข้าให้ดี
กดดูว่า แบบมีสี่ทางเลือก
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
กด ไม่กด มันมีสองทางเลือกนี่หว่า สงสัยเสียงในหัวเพื่อนผมมันดังไปหน่อย ปั๊บแม่ง ฟอเรนขึ้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟอเรนหรือเปล่าเพื่อน ฟอเรน ฟอเรนไม่มีมีแต่ฟอเรน และแกกู้ยังสวย จังหวะนี้
จะอุ่น
ดูสวยอย่างนี้ ดูสวยอย่างนี้กระโดดไม่ได้กระหม่อมแล้วถอยออก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แครี่เราอย่างโหดต่ออย่างเดียว แก๊กนี่ช็อตนี้ไฮไลท์ระดับโลก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขนาดกากีจึงต้องยอมรับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ ที่ไหนฟอร์เรนเพื่อนที่มันบอกว่า น่าจะฟอร์เรนน่าจะแค่มาเคลียร์คลิปกลางหรือเปล่า ผมเป็นตัวโล่ที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วแบบ3 นาที ศูนย์ศูนย์ทุกอย่างไม่มี assist ไม่มี kill ไม่มีอะไรเลย
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
แบบไม่ไรประโยชน์ไม่เสียประโยชน์ เป็นตัวโล่เป็นตัวโล่ที่ดี นี่ มาเล่นเชลกันดีกว่า ถ้าไม่อยากดึงผมเอาเพื่อนผมเกือบแตก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าได้ปะวะเข้าได้แหละ แปะ
An enemy has been defeated.
แปะ แปะ ร้อยได้ด้วย
Double kill.
นี่คลิปเดินได้ของแท้
สุดยอด
แบบคลิปโซโล่ คลิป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 ตีป้อมคลิปตีป้อมตีโคตรเบาแต่โคตรติด
Your team has
ไม่ไหลคลิป
ข้า
destroyed a
โคตรปั่น
ต้องการ
tower.
แนวป้องกันศัตรูหาย
ที่จะระบายความ
ตอนนี้
ไปแล้ว
พิโรธของข้า
ก็ออกล้าแหละถูกแล้วเพราะว่ามีแก๊กนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แก๊กเขาดูสวยๆได้
Ultimate.
ก็ยอมไปนะ แก๊ก แปะ เราต้องเลี้ยงพยายามเลี้ยงยอนเรา
An enemy has been
ให้เกิดนะ
โหดเกิน
defeated.
เพราะถ้ายอนเราเกิดยิ่งเกิดไวยิ่งดีนะท่านผู้ชม
อย่ามาแย้มกับกระทิง
แปะ ผมว่าไหวอติซี
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อัลติเมทยังไม่พร้อมแต่คนพร้อม
Shut down.
จังหวะนี้อัลติเมทไม่พร้อมแต่คนพร้อม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่เพื่อนเราไม่น่าพร้อม
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
กลางไม่น่าพร้อมต้องรีบไปช่วยก่อน
An ally has been defeated.
ไม่ต้อง ช่วยละ ไปขึ้นบนขึ้นบนโบโบ
กำลังไป
กำลังตามไปนะ ปล่อยกลางเลยปล่อยกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยกลางไป
ทุย
นี่
อย่า มาแย้มกับกระทิง
ดูสุดโหดนะ ปล่อยกลางไปเลยปล่อยกลางไปปล่อยกลางไปดันบนดีกว่า แบบเพื่อนเรามันโหดละ
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ จะทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อน
Enemy onslaught.
นี่ไง1-1ไง1-1ไง1-1ไงมาดิ
An ally has been defeated.
มาดิ คุยก้าแปะหัว
Shut down.
นี่โคตรโหด แบบโหดสุดในโลกแล้วตัวโลกตัวเนี้ย ฟิกเกอร์แปะหัว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอามือเรา ที่เป็นองค์ไปแปะทีนึง เดี๋ยวรอสลับโอเคจะไป
Your tower has been destroyed.
ไปเลย let's go อันนี้ผมบอกเลยอาดูอินก็เพื่อนผมนะ จิ๊บ จิ๊บ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปเลย
ultimate ยังไม่พร้อม
ผมว่ามันเอา dark อยู่เปล่าวะ
Your tower has been destroyed.
ไม่เอานะงั้นเอา
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีป้อมเลย แปะ แบบนี้ไฮไลท์คนโหด เพื่อนเราไปไหนอะเพื่อน
อย่ามาแย้มกับกระทิง
ถอยนะฟอร์เรนมาฟอร์เรนเขาผมไม่รู้ว่าลำโหดไหมนะ แต่วันนี้ ก็น่าจะโหดแหละคิดว่านะ
Dragon has been defeated.
ไม่ได้ดูโล่เขาด้วย ไม่
ระวังเขาของข้าให้ดี
เดี๋ยวจังหวะเราก็ให้โดยดิ่งโดยโห
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
มาดูกันว่ามันให้โดยดิ่งโอเค ออกฟอร์เรนมาเลยโห ว่าเอ๊ะมันกลัวโอ้ย
You have been defeated.
โดนตัวเกียร์หายไป
ราซิลให้พลังแก่พวกเรา
คือดิจิตอลโตเกียวดิฟผมวิ่งนี่โกวิ่งเหี่ยวนี่แล้วเปีย เดฟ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 
An ally has been defeated.
ไปกันเลย แปะแปะแปะ
ระวังเขาของข้าให้ดี
แปะ แปะโดนอีก โดนอีก
ทุย
โดนอีกโอ้ยโอ้ย
อย่ามาแย้มกับกระทิง
โอ้ยมาไม่กลัวเว้ย เฮ้ยใครกลัวมาดิวับวับไหม เกือบแพ้เสียงในหัวแล้วเกือบกดแล้วเกือบแพ้เสียงในหัว ช้างมานะท่านผู้ชมมาเลี้ยง carry แล้วต่อเอา อันนี้มาจากไหนอันนี้มาจากไหนน่ะ อันนี้มาจากไหนน่ะโอ้โหเขาก็มาไงวะ
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ไปเลย
Enemy ultimate. Shut down.
carry เราหายอ่ะ เฮ้ย carry กูหาย
Super creep ถูก
Down.
น้อยมากแล้วที่จะเห็นเล่นกันประมาณนั้น
ตื่นมา ข้าก็รู้สึกโกรธทันที
An enemy has been defeated.
แบบแทบเป็นไปไม่ได้เลยไอ้นี่ไม่เท่าไหร่เว้ยไอ้อาดูอินเนี่ยน้อยน้อยชิบหายที่มันจะมาเล่นเกมดึกขนาดนี้สำหรับมันนี่คือดึกเลยนะ แบบอันนี้คือทุกคนได้ดูของ secret rare secret ลับ
ทุย อย่ามาแย้มกับกระทิง
แปะ แปะ แปะ
An ally has been defeated.
เอ อ คือฟาเรนมันหัวดอ ไปเลยอารีนไปกันวันนี้เพื่อนผมรวมตัว ติ๊บตัวแทงสองเลยนะเว้ย ตัวแทงสองเลยนะเว้ย
An ally has been defeated.
ไปไปไปรวมกลุ่มรวมกลุ่ม
รวมตัว
carry กูเป็นเทพรวมกลุ่มเป็นเทพไม่รวมกลุ่มอีกแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
carry กู
ถอยมาให้หมด
เออครับ
กระทิงดุมา
carry เนี่ยเทพรวมกลุ่มเพื่อนรวมกลุ่มเถอะ
แล้ว
โอ้ย มันจะตามมาทำไมขนาดนี้เนี่ย จึ๊บ ไปเลย เรา จึ๊บ กระโดดรอไว้ก่อนเลยแล้วกันแปะ
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ได้เปรียบ
ความตายคือของ
ได้เปรียบตามไปเลย
เดียว ที่ฉันมอบ
An enemy has been defeated.
แปะไอ้เหี้ย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เหลือปล่อยตัวเดียว
Double kill.
ไปไม่อยู่ แปะไปเลยโหฟอร์เรนี่
ดีมาก
ให้โดยดิ่งโดยหง
Triple kill.
เฮ้ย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 เพื่อนกูแพ้เสียงในหัวเพื่อนกูแพ้เสียงในหัว
Your team has destroyed a tower.
ดูนี่ด่าระยับแล้วนะ <laughs> แต่คือแบบใครวะนำตั้ง นาน
Your team has destroyed a
ถอย
คนไทยไฟเดียวพอฮะไม่ต้องเล่นเยอะ
tower.
เล่นเยอะไปทำไม ถูกไหม
ชั่ว ถึงช่วงเวลาโกรธของข้าแล้ว
แปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นของฉันซะ
กระโดดไปเลย
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
โอ้โห
You have been defeated.
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
นี่ฮะเราเจอแล้ว ไปแล้วฮะ ไปแล้ว
ชั่ว
ได้เอ้ยไม่ได้
ของคุณ
เรียกกอง
แพ้ไปเลยฮะ
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไปกันเลย แครี่กูโดน
รวนเขาของข้าให้ดี
An enemy has been defeated.
มันโหโปร เป็นโปร เออ
An ally has been defeated.
โจมตี ถ้าเห็นถ่ายตอน
เริ่มการหมด
ได้เวลา หมดขยี้
ตอน
เปิดแม่งเลย
ได้
คนเรา
Your team has destroyed a tower.
กลัวอะไร
An ally has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เฮ้ยวะ
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ยึบ ไปแล้วฮะ
An ally has been defeated.
เออ แป๊บนึงนะ7 6 5
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบป้อมในของเราถูกโจมตี
แปะ ต่อกัน กระแทกแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
แปะ แพ้
An ally has been defeated.
แพ้
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แพ้อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้แพ้อีกแล้วอ่ะ ลืมเปิดเสียงเกมด้วย ลืมเปิดแล้วไม่รู้รู้แต่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาก่อนสวัสดีครับ สวัสดีเว้ยพวกเรา